ลพบุรีเนี่ยนอกจากชัยบาดาลที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้มีอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับคือที่ตำบลหนองเมืองอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมในปีนี้หนักสุดในรอบ10
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยตำบลบ้านทรายตำบลหนองทรายขาวตำบลพุคาและก็ตำบลหนองเมืองอันนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับคลองชัยนาทป่าสัก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่
สวัสดีครับผม
Channel New Day นะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะเรามาโผล่อยู่ที่หน้าแมคโครนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เรามาทำอะไรคะ
ถูกต้อง เราจะมาช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดลพบุรีกันนะครับผมโดยการที่เราจะ
ทำข้าวกล่อง
ใช่ทำให้ได้มากที่สุดนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้กี่กล่อง
ทำข้าวกล่องไปแจกผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้ซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
แต่ อ่า ต้องครับเต็มรถเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าของจะพอหรือเปล่าแต่ถ้าไม่พอไงเดี๋ยววิ่งมาแมคโครตรงนี้ก็ได้นะคะใกล้ๆ
ใช่ ใช่อยู่ใกล้ๆบ้านเราทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่จ้างเขาทำไม่จ้างเขาทำเป็นกล่องคือหนึ่งแล้วนะครับทุกคนจ้างเขาทำอ่ะแพงแล้วก็ได้น้อยคือเราอยากทำให้อิ่มอ่ะทำไปให้ทุกคนได้อิ่มได้ให้กลับเยอะๆให้ข้าวเยอะๆให้แบบกล่องเดียวคืออิ่มอิ่มในกล่องเดียวเลยอย่างเงี้ย ก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ให้เยอะๆนะครับให้ทุกคนได้อิ่ม
ก็เราก็ไม่รู้เนาะว่าจะช่วยยังไงเราขอเป็นการให้ข้าวกล่องละกันตอนแรกว่าจะแจกของแห้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ของแห้งก็ไปสอบถามมาแล้วก็อาจจะเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้แบบว่าอิ่มเป็นมื้อต่อมื้อเลยกันแล้วก็มีกำลังเล็กๆน้อยๆพอได้ช่วยเหลือกันไปนะครับผม
ได้ช่วยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวเรารอไปติดตามกันเลยนะคะว่าขั้นตอนการทำกับขั้นตอนตอนให้เนี่ยจะมีความสุขมากแค่ไหนนะคะ
ครับผม ครับผมไปครับผม
ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 6:30 นแล้วนะคะทุกคนคือตอนนี้เรากำลังเตรียมของนะคะคือจะมีพี่เต้ยกับพี่บอมนะคะเตรียมของอยู่หลังบ้านเดี๋ยวเราไปดูพวกหนุ่มๆกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เขาทำถึงไหนแล้วนะคะทำถึงไหนแล้ว
ตอนนี้กำลังซอยผักอยู่ครับนี่นะครับอาจารย์บอม
โอ้โหของเป็นแบบว่าอุปกรณ์เตรียมพร้อมมากนะคะช่อง New Day นะคะก็มีคนเตรียมอยู่ประมาณ3คนนะคะทุกคนและนี่นะคะเราก็ได้ไปขอยืมหม้อหุงข้าวทางวัดมานะคะทุกคนก็ค่อยๆทำกันไปเนาะวันนี้เราจะได้ประมาณกี่กล่องนะคะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็ให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนช่วงนี้ด้วยนะคะทุกคนขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะทาง New Day จะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะสู้ๆค่ะ ฮัลโหลค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็คือสภาพตอนประมาณ 1:11 นะคะตอนนี้นะคะก็ทำได้แค่250 กล่องนะคะทุกคนเนื่องจากว่าหมูไม่พอนะคะแต่ว่าอื่นๆยังมีเยอะมากนะคะนู่นทั้งหมดนะคะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะต้องพักแล้วแหละแล้วก็อาจจะเคลียร์งานช่องเคลียร์งานนู่นนี่นั่นให้จบนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้านะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เรามาแจกอาหารนะคะทุกคนนู่นข้าวกล่องเต็มไปหมดเลยนะคะตอนนี้บรรยากาศข้างหน้าก็จะเป็น รวมทุกคนนะคะที่มาช่วยเหลือนะคะทุกคนเป็นรถบรรทุกนู่นนั่นนี่นั่นเอ่ยตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปหาช่องแมมมอสก่อนนะคะว่าพี่เขาอยู่ตรงไหน ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังทยอยนะคะเอาข้าวถ่ายไปรถของแมมมอสนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรีบเอาของใส่หลังรถแมมมอสก่อนนะคะทุกคน
คอนเทนต์น้ำมันหมดไง
ตอนนี้นะคะนี่คือของทั้งหมดนะคะที่เราเอามาวันนี้นะคะทุกคนแล้วคือตอนนี้ปัญหาจราจรติดขัดนะคะเนื่องจากว่าสะพานที่เราข้ามมานะคะเป็นสะพานเล็กสามารถรถวิ่งได้แค่ตอนเดียวนะคะคนที่มาเป็นจิตอาสาเนี่ยคือเยอะมากๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกตัวนะคะเริ่มเอา อาหารนะคะออกไปแจกชาวบ้านนะคะทุกคนซึ่ง
เขาบอกว่าน้ำลึกประมาณ3 เมตร
โอ้ลึกมากทุกคนดู
มันทะเลอ่ะ
มันคือทะเลสาบดีๆนี่เองทุกคนแล้วแบบว่าคิดดูชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะทุกคน คือบอกเลยระหว่างพูดไปกำลังคือจะร้องไห้มากๆนะคะเพราะว่ามันโหดร้ายมากๆคือต้นมะม่วงอ่ะต้นมะม่วงยังแบบเหลือแค่นี้ทุกคนไม่คิดว่าครั้งนี้ที่มามันจะแบบลึกหรือว่ามันจะโหดขนาดเนี้ยตอนนี้นะคะที่มานะคะก็จะมีแมมมอสนะคะเอาน้ำมาแจกแล้วก็ขนมมาแจกนะคะแล้วก็มีช่องอันอันนะคะเอาข้าวกับขนมมาแจกนะคะทุกคนแล้วก็มีช่องนิวเดย์นะคะเอาข้าวมา250กล่องนะคะ
มารับของหน่อยค่ะ
อันนี้มันตำรวจนะเนี่ย
เอาข้าวมาให้ค่ะ
มีสุนัขไหมคะ
มีหมาด้วย มีน้องหมา
ตัวคะ
เอาเผื่อไปเลย
เย็นด้วยเอา10 กล่อง
อันนี้เพิ่งเจอบ้านหลังแรก
คนละ10 กล่อง
ถุงนึงจะมี10 กล่องครับ
อันนี้10 กล่องค่ะ
ขนม
ขนมด้วยขนมให้เด็ก
มีขนมไข่ด้วยข้างหน้า
ขนมไข่เท่าไหร่10
ขนมไข่เปิดได้เลย
นี่ครับ นี่ขนม
ได้พี่ไม่คมเท่าไหร่10นะครับ มีถุงไหมครับ อ๋อเขาอยู่ใน
สู้ครับ
บ้านนี้นะคะมี
ลึกๆนะลึกๆอย่าลงนะตรงนี้ไม่ได้
สมใจอยากใช่ไหมสมใจอยากฝากมา
อ๋อนี่สมใจอยาก
เป็นกำลังใจให้นะคะ
สู้ๆนะครับ
สู้นะครับ
เจอบ้านหลังแรกนะทุกคน
อยู่ติดคันคลองเลยบ้าน
มีคนอยู่ประมาณกี่คน
อยู่ประมาณ 2-3 คน
อยู่ 2-3 คนนะคะ แล้วก็มีเด็กด้วย แล้วก็มีสุนัขอีก7ตัวนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนเรากำลังจะเข้าไปในตัววัดนะคะ เพราะว่ามีคนแจ้งมานะคะ ว่าชาวบ้านเขาอยู่ในวัดกันนะคะ นู่นบ้าน โอ้โห วัดห้วยกรวดนะคะ
ชาวบ้านเขามารอรับ ของที่พวกหน่วยที่ช่วยเหลือ มาวางจุดนี้แล้วก็ชาวบ้านก็จะมารวมเอากันเข้าไปที่บ้านเพราะว่าบ้านบางหลังเรือไม่สามารถเข้าไปได้
อันนี้นะคะก็จะมีชาวบ้านอยู่หลายท่านเลยนะคะ คือเราจะเอาข้าวลงให้ผู้ประสบภัยที่วัดนี้นะคะเพราะที่นี่คือศูนย์รวมในการรับข้าวรับอาหาร
มีหมาแมวไหมครับที่นี่
มีวัดนู้นครับอ๋อวัดต้องวัดข้างในวัดนู้นค่ะ
ตอนนี้ก็ตรงนี้เหมือนเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านนะที่ใครที่แบบน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมที่แบบไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ก็จะเป็นที่วัดนี้ ก็ รู้สึกภูมิใจ แล้วก็
ตอนนี้น้ำลึกมากไหมคะเนี่ย
ประมาณชั่วโมงนึง
ประมาณหน้าอกค่ะเพราะว่าตรงนี้มันมีถนนอยู่แต่ถ้าออกไปทุ่งนาก็มิดหัว
แล้วถ้าตรงนี้คะ
ตรงนี้ก็ประมาณอก ตรงนี้มันเป็นพื้นถนนค่ะแต่ว่าก็จะมี
หมดเลย
พวกอสมขายเข้าไปให้
คือทุกคนที่เห็นน้ำอยู่ตรงนี้นะคะคือน้ำสูงประมาณนี้เลยทุกคนขนาดอยู่บนถนนน้ำยังสูงประมาณนี้
จะขึ้นไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกับของไหนๆมาแล้วขึ้นบกถ่ายรูปมาระลึกก่อน
ระดับ
ขอบคุณนะคะ
น้ำลดเยอะไหมครับ
ลดประมาณนิ้วเดียวแล้วพี่ไม่ได้อยู่กับผัวเลยทุกวันเนี่ยมาอยู่นี่ ป้ามาช่วยไปดูเพราะว่าของเขาจะให้อสมจัดสรรไง
อ๋อจัดสรรแล้วก็แบ่งเป็น
เพราะว่า
บ้าน
อสมไม่จัดอย่างนี้เข้ามาสองคนก็สองชุดเนี้ยอสมแบ่งตามบ้าน
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากลพบุรีครับในเมืองครับ
ในเมือง
ขอบใจนะจ๊ะ
ข้าวแบบนี้นี่คือชาวบ้านจะมาเอาเองหรือ เราต้องไปแจกให้เขาหรือยังไงคะ
ถ้าเกิดว่าเขามาไม่ได้ป้าก็แจก
อ๋อ
เขามาได้
ขับเรือไปแจก
เรือไปแจก
เขามาไม่ได้บ้านไหนมีเด็กน้อยมีอะไรป้าก็ขับแจก
ขอบคุณพี่มากนะคะ
เดี๋ยวพี่แจกเอง
ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน
FC ใช่ไหมเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นเรืออาสาที่เข้ามาอีกลำหนึ่งนะคะ นี่ของเต็มเรือเลยนะคะ สู้ๆค่ะ
มุดน้ำไป ตกปลา
มีน้องหมาอ้วนตัวหนึ่ง น้องน่ารักมาก อันนี้น่าจะออกมาจากวัดนะคะน่าจะสัญจรออกมาทำธุระข้างนอกนะคะน่าจะมาจากวัด ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะขนน้ำกองนี้นะคะไปสมทบกับฝั่งนู้น
ใช่เพราะว่าเราจะไม่เข้าไปแล้วเพราะว่าให้หน่วยงานเราเข้าไปดีกว่าเพราะว่าเรามีแค่น้ำแล้วตอนนี้เพราะกับข้าวเราขนไปหมดแล้ว
สำหรับภารกิจเฉพาะวันนี้นะคะของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
ก็จะมีทั้งน้ำมีขนมมีทั้งนมแล้วก็มีทั้งข้าวนะคะทุกคนเราก็ได้เข้าไปเห็นชีวิตชาวบ้านที่อยู่กลางน้ำคือมันแบบรู้สึกไม่โอเคเลยสำหรับพวกเราก็คือถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอีกนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้
ก็เดี๋ยวลาไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีโอกาสมาต้องมาอีกแน่นอน
ต้องมาอีกแน่นอนเพราะว่าน้ำขึ้นสูงขนาดนี้แค่เฉพาะวันนี้ไม่พอแน่นอน
ก็เดี๋ยวก็ยังดีเป็นส่วนหนึ่งให้เขาอยู่ได้แบบมื้อนึงหรืออะไรวันหนึ่งอันนี้ก็ยังถูๆถ่ายไปได้ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ที่ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ